สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่น ทุกท่าน Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่น ควบคุมข่ายพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร วี อาร์ เอ ภายใต้การกำกับดูแล ของคณะกรรมการ กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขณะนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกา เวลาที่พวกเรา ได้นัดหมายกันเพื่อรับฟังข่าวสารและทดสอบความพร้อม ประจำวัน พฤหัสบดี ที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนที่จะมีการทดสอบความพร้อม ในวันนี้ ก็มีข้อมูลข่าวสารนะครับอันเป็นประโยชน์ซึ่ง หาฟัง หาข้อมูลต่างๆค่อนข้างยากแต่มันเป็นความรู้นะครับเรื่องของบรรพบุรุษต่างๆที่ สร้างสะสมกันมา วันนี้จะเป็นเรื่อง นะครับเกี่ยวกับ โรงแรม จาก หนังสือแรกมีในสยามเล่มที่หนึ่งของคุณอเนกนาวิกมูล ซึ่ง พิมพ์ไว้หลายรอบแล้วละครับและเล่มนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ของสำนักพิมพ์ แสงแดดจำกัด เห็นเป็นประโยชน์ครับก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟัง เกี่ยวกับเรื่องโรงแรมหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Inn I N N หลักฐาน เก่าสุดเท่าที่พบสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่อ สองพันสองร้อยสามสิบ หลักฐานเรื่องโรงแรมเก่าที่สุดนี้ปรากฏในหนังสือจดหมายเหตุของ ลาลูแบร์ ฉบับสมบูรณ์ ที่แปลเป็นไทยโดยสัน ทอโกมลบุตรเล่มที่หนึ่งหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสอง ฉบับภาษาอังกฤษเขาก็มีนะครับให้ดูหน้าสามสิบเขาว่างั้น แล้วก็มี ดูในบทที่สองตอนที่สี่ว่าเหตุไฉนการต้อนรับอาคันตุกะ ให้พักอาศัยอยู่ด้วย จึงไม่เป็นที่รู้จักกันในหมู่ชาวเอเชียเพราะอะไรเดี๋ยวเราก็จะได้รู้ ลาลูแบร์ เป็นราชทูตฝรั่งเศสจากราชสำนัก พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับไทย มาอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา สามเดือน กับหกวัน ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนคริสตศักราชหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ดถึง หรือพ.ศ.
สองพันสองร้อยสามสิบ ถึงวันที่สามมกราคมคศหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปดหรือพศสองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด เขาเนี่ยได้เขียนหนังสือเล่มหนาเลยทีเดียว แม้แต่เรื่องโรงแรมเขาก็ยังอุตส่าห์เขียนไว้ ซึ่ง ค่อนข้างจะละเอียด มากทีเดียวทำให้เราได้รู้ว่า
เก้าแปดแจ้ง
สมัยกรุงศรีอยุธยา
ไม่ได้
เคยมีโรงแรมมาแล้วเหมือนกัน
จราจรยังก็
แต่จะอยู่ยั่งยืนแค่ไหนหน้าตาอย่างไร ไม่มีหลักฐานหรือมีภาพถ่ายที่ยืนยันได้เพราะสมัยนั้นยังไม่มีความเจริญพอ ลาลูแบร์เขียนว่าการต้อนรับอาคันตุกะ ให้พักอาศัยอยู่ด้วยนั้นเป็นธรรมเนียมที่ชาวเอเชียไม่รู้จัก คงเนื่องมาจากเจ้าของบ้านเนี่ยจะปิดบัง หวงเมียมากๆเลยทีเดียวของตน ซึ่งข้อนี้ออกจะเป็นเรื่องน่าประหลาดสำหรับชาวไทยที่มีนิสัยออบโอบอ้อมอารี ไม่น่าจะเป็นไปตามที่ ลาลูแบร์กล่าว อันนี้เขาวิเคราะห์ ลาลูแบร์บอกว่าคนไทย เต็มใจแผ่ความกรุณาต้อนรับแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ก็ยังช่วยเหลือส่วนพระภิกษุเป็นผู้ที่ไม่มีภริยา จึงยินดีให้ชาวบ้านเข้าไปพักอาศัยได้ สำหรับข้อความที่กล่าวถึงโรงแรมนั้นลาลูแบร์เขียนไว้ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองแต่เนื่องจากมีข้อความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงมาจาก ข้างหน้าเขาก็เลยคัดลอกมาตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบมาลงให้เห็น อันนี้เป็นทั้งความภาษาอังกฤษนะครับไม่เอาเอาภาษาไทยอ่านยาก หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบบอกว่าข้อที่สาม ไม่มีเรือนพักรับรองแขกเมืองในกรุงสยาม สมัยนั้นนะครับเราเรียกตัวเองนะ ว่า ยังไม่เรียกสยามเลยสยามมาเรียกรัตนโกสินทร์ เรือนอย่างเช่นว่านี้ หรือจะว่าชัดก็คือ โรงในทำนองนี้เพราะว่ามันมันเป็นแบบโรงลิเกอะ ส่วนหน้าหนึ่งร้อยสามสิบหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองนั่นแหละ ซึ่งมีขนาดเคืองกว่า
ค่ะ
เขาจัดให้พวกเราเนี่ย
ยะลา
พักที่ชายแม่น้ำ
สี
ชาวสยามได้สร้างขึ้นโดยเฉพาะสำหรับพวกเรา
แห่งประเทศไทย
ก็คือชาวต่างประเทศ โดยไม่มีเรือน ที่สร้างเรียบร้อยครับไม่มีที่อยู่โดยให้ใช้เรือนแพซะอากาศเย็นสบายริมน้ำหลังใดพอที่จะให้พวกเราเข้าพำนักได้ในสยามไม่มีเรือน
นา
เรือนแรม เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆในทวีปเอเชีย
ไทย
ในประเทศตุรกีเปอร์เซีย
ท่าน
มีคาราวานเซรา
ช่วงเช้าอย่าง
ศาลาที่พักคนเดินทางคือศาลาสาธารณะ ไม่มีเครื่องเรือนใดๆ ซึ่งพ่อค้ากองเกวียนจะได้เข้าพักอาศัยร่มไม้ชายคา แล้วก็กินอยู่หลับนอนได้ด้วยเสบียงอาหารและเครื่องนอนที่ตนนำติดไปด้วยเท่านั้น ระหว่างทางจากสยามก็คือกรุงศรีอยุธยาไปถึงเมืองละโว ก็คือเมืองลพบุรีข้าพเจ้าเห็นมีศาลาทำนองนี้สร้างขึ้นไว้ เป็นโรงโถงขนาดใหญ่อย่างธรรมดาธรรมดา มีกำแพงล้อมรอบสูงพอเอื้อมมือถึง มีหลังคาคลุม หลังคานี้ตั้งอยู่บนเสาไม้แก่น ซึ่งฝังเรียงรายเป็นระยะลงในกำแพงนั่นเอง ลางที คนโบราณเขาใช้คำว่าลางทีนะจริงๆก็คือบางที สมเด็จพระเจ้ากรุงสยามก็ประทับเสวยพระกยาหารที่นั่นในระหว่าง ทางเสด็จพระราชดำเนิน ส่วนเอกชนคนสามัญนั้นใช้เรือ
ได้รับความเสียหาย
ไปที่นั่นแล้วก็เป็นที่พักแรมไปในตัว สี่ <coughs> เหตุไฉนการต้อนรับอาคันตุกะ ให้พักอยู่ด้วย จึงไม่เป็นที่รู้จักกันในหมู่ของชาวเอเชีย การต้อนรับอาคันตุกะให้พักค้างแรมด้วยเป็นคุณธรรมอันหนึ่ง ซึ่งไม่รู้จักกันในทวีปเอเชีย ตามความเห็นของพระเจ้า ก็ว่า คงเนื่องด้วยเจ้าของบ้านแต่ละแห่งต่างระมัดระวังเลย หวงแหนและก็ปิดบังพวกเมียเมียของตนไปตามๆกันเท่านั้นเอง
รูอำเภอเมืองจังหวัด
ชาวสยามแผ่ความกรุณาให้เฉพาะสัตว์เดรัจฉาน เต็มอกเต็มใจช่วยให้มันพ้นทุกข์ทรมาน แต่โดยที่พระภิกษุไม่มีปัญญา ท่านจึงแสดงความกรุณาให้ที่พักอาศัยแก่อาคันตุกะ ชนดีกว่าพวกพลเมืองหรือ ก็คือคฤหัสถ์ ที่สยามหมายถึงกรุงศรีอยุธยานั้นมีชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งลิตั้งโรงเตี๊ยมขึ้น ลางทีจะมีชาวยุโรปเพียงไม่กี่คน ที่ไปพักผ่อนหย่อนใจบ้าง ถึงแม้ว่าในหมู่ชาวสยามและก็ชาวจีนนั้นจะมีธรรมเนียม เชิญการเลี้ยงดูปูเสื่อ อยู่แต่ในประเทศนี้ก็ทำกันน้อยนัก มีพิธีรีตองมากมายลำบากลำบน ยิ่งกว่านั้นยังไม่มีการจัดตั้งโต๊ะเลี้ยง ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วย ถึงแม้ประสงค์จะให้มีการเลี้ยงโต๊ะก็คงจะยากที่จะทำให้มีขึ้นได้ ห้า เรือนที่สร้างขึ้นเฉพาะสำหรับรับรองคณะทูตทูตานุทูตฝรั่งเศส เป็นด้วยไม่มีเรือนที่สมควรจะให้พวกเราพักตามริมแม่น้ำ ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าพนักงานจึงสร้างเรือน แบบพื้นประเทศขึ้นให้เราพัก
ให้ถังแก๊สล้มลง
สำหรับถ้อยคำที่ใช้ในภาษาอังกฤษโรงเตี๊ยมเรือนพัก
บาดเจ็บหรือเสีย
ใช้คำว่า in
ระเบิดทั้งสองลูก
I N N
จะทำลายเจ้า
และเพื่อน ให้เห็นข้อความข้างต้นเดิมนะครับเขาก็มีคำภาษาอังกฤษเปรียบเทียบให้
ประชาชน
โอ้โหมันจะวุ่นวายแล้วก็อ่านยากมาก นะครับยังมีเอกสารมีปกหนังสือ
กล้องวง
ของลาลูแปง
สามารถจับภาพคนร้ายที่
ฉบับภาษาอังกฤษตีพิมพ์เมื่อคริสตศักราช
ไปวาง
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม
ได้โดยคนร้าย
คือพิมพ์เมื่อพ.ศ.
คนที่
สองพันสองร้อยสามสิบหก
กับที่อ้อ
คือเกือบสามร้อยปีมาแล้วด้วย
นำระเบิดไปวางไว้
เป็นปกกระดาษ
ทั้งสองก่อนขี่รถหลบหนี
หุ้มหนัง นะครับอันนี้เป็น
ขณะที่ตำรวจแกะรอยจาก
ข้อมูลส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับต่อเนื่องนะ
เพื่อหาเบาะแส ว่าเป็นคนร้ายกลุ่ม
ว่า
ที่เคยก่อเหตุในเขตเทศบาล
ก็ว่าคงเนื่องมาด้วยเจ้าของบ้านแต่ละแห่งเนี่ยต่างระมัดระวังหวงแหนปิดบังพวกเมียของตน ไปตามๆกันเท่านั้น ว่าคน
เจ้าของร้าน
คนทางคนไทยนะครับมีจิตใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อต้อนรับ
ชา ของร้าน
ขับสู้ต่างๆแต่ไม่ยอมให้พักที่บ้าน
ตั้งอยู่
นี่เลยครับเพราะว่าเกรงว่า
ค้า
หวงเพราะแต่ละคนเนี่ย
ไดอาน่า จะออกไปวิ่งออกกำลัง
สมัยโบราณเมียเยอะมากเพราะว่ายังมีทาสอยู่
เป็นประจำเมื่อ
มันก็
ลงมา
เป็นระเบียบนะครับของผู้ชาย
เตรียมตัวจะไปวิ่ง
ที่
เปิดประตูแต่ชาย
หวงเมีย ห้าเรือนที่สร้างขึ้นเฉพาะสำหรับรับรองคณะทูตครับฝรั่งเศสเนี่ย
ดังมาก เงียบผมก็เปิดประตูออก
เป็นไม้ต่างๆตอนนี้เราก็ได้รู้ว่า
และกลุ่มควันเต็มไปหมด หน้าบ้าน
สมัยอยุธยาเขาทำได้อย่างไรเป็นยังไงนะครับเป็น
แต่ก็ยัง
เป็นด้วยไม่มีเรือนที่สมควรจะให้พวกเราพักตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาเจ้าพนักงานจึงสร้างเรือนแบบนี้พื้น
บอก
ให้เราพักเรือนนั้น
ทำ
สร้างบนเสา
ได้แต่เจ็บ
แล้วก็ลาดด้วยเสื่อกก
กินกันต่อ
ไม่เพียงแต่จะใช้เป็นพื้นเรือนเท่านั้น ยังใช้เป็นพื้นเฉลียงอีกด้วย
ทำ
ห้องโถงและก็ห้องในนั้นจะแขวนผ้ามีลายดอกดวง
เรื่องการ
เพดานก็มีผ้ามัสลินขาว
ไม่ คุ้มกันเลย
ริมเฉลียงเพดานลาดลงพื้นเรือนในห้องนั้น ลาดเสื่อกกสารรายละเอียดต่างๆ
อายุหกสิบปี
เป็นมันลื่นกว่าที่ใช้ลาดพื้นเฉลียง และในห้องนอนของเอกอัครราชทูตพิเศษนั้น
ที่นิ้ว
ยัง
ขาและ
ลาดพรมนะครับอันนี้ปูพรมอันนี้ก็เป็น ข้อมูล
โดย
ของ
เกิดเหตุนางอุไร
โรงแรมที่เขาทำอย่างง่ายๆต่อมา
ให้
เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องตึก เรื่องตึกจากหลักฐานเก่าที่สุด
ผู้จัดการ
ครับพบเมื่อ
สรรพสินค้า
สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สองพันสองร้อยสามสิบ อีกเหมือนกัน
หน้าจอดโดย
หลักฐานเรื่องตึกเก่าสุดพบปรากฏในหนังสือจดหมายเหตุของลาลูแปง
เวลา
เพราะลาลูแปงนี่เขียนทุกอย่างหมดเลยทีเดียวที่พบเห็นอะไรต่างๆก็เลยเป็นประโยชน์ต่อประวัติศาสตร์ไทย
ลง ด้านหลังทำให้
ลาลูแปงเป็นเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสเข้ามาเมืองไทย
หน้าจ
นะครับตามที่ได้บอกไปแล้ว
มารักษา
คำที่ว่าตึกเนี้ยหมายถึง
ดู
อาคารที่ก่อสร้างด้วยอิฐ
จะดูระบบ
และปูน
ความเสียหายที่เกิด
สำหรับอยู่อาศัย
โดยเร่งด่วน
ความจริงคนไทยก็สร้างอาคารด้วยอิฐและก็ปูนมาแต่โบราณแล้วเหมือนกัน แต่มิได้สร้างเพื่ออยู่อาศัย ซึ่งจะเป็นโบสถ์วิหารหรือศาสนสถาน
ใกล้
แทบทั้งสิ้นก็ว่าได้ เรือนที่คนไทยอยู่
ยะหา
โดยทั่วไปคือเรือนไม้
ต่อมาเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จุดเด่น ก็คือฝาผนังเป็นไม้
เหตุระเบิด
ไม่เหมือนตึกของฝรั่งแขกจีน
ริม
ที่ประกอบด้วยอิฐและก็ปูนที่สำคัญ
สองปัตตานีนราธิวาสใกล้กับ
จดหมายเหตุของลาลูแปงตอนที่สองหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปด
บ้านภูมิน้ำพุ่ง
ได้ให้ข้อมูล
ตำบลยาง
ว่า
อำเภอ
ชาวยุโรปชาวจีนชาวแขกมัวสร้างบ้านเรือนเป็นตึกก่ออิฐถือปูน
ระเบิด ผู้ใดได้รับ
ในขณะที่คนไทย
ก็ทำให้รถตำรวจ
อยู่เรือนไม้ทั้งหลัง
กระจกหน้า
มีหัวข้อ <coughs> ที่สิบสองลาลูแปงเขียนไว้ยืดยาวเป็นหลักฐานน่าสนใจคือ
หนัก
ข้อที่สิบสองตึกในสยาม ยังลิเป็นของใหม่
นาฬิกาสี่สิบห้านาที
องค์พระที่นั่งในพระที่นั่งราชวัง
ยาผู้
พระเจ้ากรุงจีน
การ
ในปัจจุบันนี้
ยางใหม่อำเภอเมือง
ยังสร้างด้วยไม้อยู่
รับแจ้งเหตุ
และก็สิ่งที่ให้ข้าพเจ้าเชื่อว่าอาคารก่ออิฐถือปูนนั้น
ที่บ้าน
ยังเป็นของลิใหม่สำหรับสยามอยู่มาก
หมู่สาม ตำบลวิ
ซึ่งชาวยุโรป
อำเภอ
เป็นผู้นำเอาแบบอย่างการสร้างตึกเข้ามาใช้
ตรวจสอบ
และก็โดยเหตุที่ชาวยุโรปและก็พวกแรกที่เข้ามา
ผู้กับ
สร้างตึกขึ้น
ผู้บังคับการ
ในประเทศนี้เป็นผู้มีอาชีพ ทำการขนส่งสินค้าออก
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะ
จึงได้เรียกอาคารของตนว่า
รุ่นดีแม็ก
แฟติรี่
หญิงยอยักษ์
ชาวสยามยังนำเอาไปใช้ซับทับศัพท์เลย
ได้สาย
ใช้เรียกวัดเก่าๆที่ก่ออิฐถือปูนของตนว่า
สภ.ยะลา
แฟติรี่เหมือนกัน
ระเบิดได้รับ
เช่นวัดแฟติรี่
อยู่ใน
หรือวัดที่ทำเป็น
ทอง
แฟติรี่ก็เลยกลายเป็นคำพูดไปเลย นะครับก็โดย
หมายเลขทะเบียน
สรุปว่าตึกแบบฝรั่ง
หนึ่งเจ็ดสงขลาของ
จึงคงสร้างเป็นรุ่นแรกๆในลาวสมัยสมเด็จพระนารายณ์
เฮง
กระมัง
ลี
เรื่องนี้ก็ยังไม่เป็นที่ยุติ
กระบะ
นะครับลาลูแปงเนี่ยมากรุง
อยู่คันระเบิด บริเวณริมถนน
สยามก็คือกรุงศรีอยุธยา
ทะเบียนยนต์ยี่ห้อฮอน
ซึ่ง
รุ่น
หน้าหอและก็ใต้พลายนั้นก็มีน้ำพุน้อยๆตั้งอยู่
สีพระราม
นะครับเขามี
กไก่ม
แสดงว่าเขามาที่
สามสามหกยะลาความ
สมัยพระนารายณ์พระนารายณ์ก็มีความเจริญ
สะเก็ด
มากทีเดียวเพราะว่าเราทำ
เศษ อิเล็กทรอนิกส์และสาย
ดึงน้ำมาจากทะเลครับแถวนั้นคบฝรั่งมังค่าต่างๆทำให้วิต่างเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้ายังมีหอดูดาวมีอะไรต่าง
สำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่ง ถือว่าสุดยอดมากในสมัยนั้น
กระบะคัน
ข้อที่สิบหนึ่ง
สองนายคือ
พระที่นั่งและก็พระวิหารก่ออิฐ
ตรีวิ
แต่เตี้ยๆ
กาล
พระราชมณเฑียร
บทโท
ในพระบรมราชวัง
อายุสี่สิบสอง
พระบรมราชวังที่สยามก็คือกรุงศรีอยุธยากับกรุงละโว
ร้อยตำรวจตรี
กับโบสถ์หรือวิหารหลายแห่งนั้น
สามสิบ
ก่อสร้างด้วยอิฐเหมือนกัน
รองสารวัตรปราบปราม
แต่พระราชมณเฑียร
ทำหน้าที่ขับรถนอกจากนั้น
นั้นเตี้ย เพราะมีเพียงชั้นเดียวดังที่ข้าพเจ้าได้กล่าวไว้แล้ว
สองรายทราบชื่อ
และก็โบสถ์หรือวิหารนั้นก็ไม่ได้สูง
และนางสาว
ได้สัดส่วนกับความกว้างใหญ่นัก
ปีสองสาม
ไม่ค่อยจะสว่างไสวเหมือนโบสถ์วิหารของเรา
ตำบลร
ก็ขอขยายความนิดนึง
จังหวัดยะลา
นะครับว่า โบสถ์วิหารของฝรั่งเนี่ยเขาโปร่ง
สวนเบื้องต้นทราบว่ากลุ่ม
เขาสว่างใช่แต่ของไทยเรา
เจ้าที่ตำรวจทั้ง ออกจากรถไฟ
สมัยนั้นมีศึกสงครามเยอะ
เรื่อง สำรวจ
โบสถ์ของไทยเรา
ส่งซิวจังหวัด
ส่วนใหญ่อยุธยาก็ดี
จังหวัดยะลา
ลพบุรีก็ดี
แต่ขณะที่เดินทาง
จะเป็นโบสถ์มหาอุด
ไม่ทราบจำนวน
จะมีทางเข้าออกทางเดียว
ชนวนระเบิด
นะครับมีการทำพิธีกรรมหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่
ไหล ถังดับเพลิง
ใช้โบสถ์มหาอุด
น้ำหนักประมาณสามสิบกิโล
ซึ่งปัจจุบันหาดู
ลอยน้ำใต้
ได้ยากนะครับมีน้อยนะ
เกิดระเบิด
แต่ก็ยังมีอยู่
สนั่นหวั่นไหวรถกระบะของตำรวจ
อันนี้ก็เพิ่มเติมให้
พลิกคว่ำส่วน
ส่วน
ขี่รถจักรยานยนต์
อาจจะ ขมุกขมัวเป็นที่ความประทับใจแล้วก็ทำให้รู้สึกน่าเลื่อมใส
ส่วนนาย
อยู่โดยธรรมดาก็เป็นได้อันหนึ่งโบสถ์วิหารของเขานั้น
สาม
มีลักษณะคล้ายๆกับ
หนึ่งทับ
หอพระของเรา กล่าวคือ
ตามหลังมา
ไม่มีโค้ง
สะเก็ดระเบิด
หลังคา
เสีย
ไม่มีเพดาน
ตกลงไปในหลุม
มีแต่เสาไม้ นะครับแก่ค่ำ
แต่ตัว ปีราเพง
เสาไม้แก่น
ตัวนาย
ค้ำเครื่องบนครับมุงหลังคากระเบื้อง
เบื้องต้น
ร่องชาติวาดลวดลายทองเล็กน้อยเท่านั้นเอง
การกระทำของกลุ่มก่อความไม่สงบ
ข้อสิบสอง ตึกในสยามยังเป็นของลิใหม่ องค์พระที่นั่งในพระราชวัง พระเจ้ากรุงจีน ในปัจจุบันนี้
ยิงหนุ่ม
ยังสร้างด้วยไม้
วัสดุก่อสร้างขณะตระเวนส่งของ
และก็สิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้าเชื่อว่าอาคารก่ออิฐถือปูนนั้น
ได้ถูกอะไรไม่
ยังเป็นของลิใหม่สำหรับสยามอยู่มาก และก็ชาวยุโรปเป็นผู้นำเอาแบบอย่างการสร้างตึกมา
อายุ
เข้ามาใช้
สามสิบ
โดยเหตุที่ชาวยุโรปพวกแรก
ถึงสามถนนชัยมงคลตำบลพล
ครับพวกแรกเป็นพวกแรกที่นำเข้ามาใช้
ชีวิตคาที่
นะครับอันนี้มี
เหตุเกิด
ข้อความจาก
ซอยชนบท
ที่เขาแปลมา
กะรือแปเหนือ
เกี่ยวกับเรื่องตึกต่างๆให้ทราบ
ตำบล ตรอก อำเภอ
ฉะนั้นจากประสบการณ์นะครับที่
หลังเกิดเหตุที่ตำรวจทางหลวงและฝ่าย
ได้ศึกษาค้นคว้ามาพอสมควร
ตรวจสอบ และสอบสวนจนทราบว่าขณะเกิดเหตุ
ที่สร้างตึกเก่าแก่นะครับสมัยก่อนนี่ก็เอางี้ก่อน
จ้างรับ
สมัยก่อน
วัสดุก่อสร้างในจังหวัดสงขลา
หรือแม้กระทั่งสมัยนี้
กระบะบรรทุกวัสดุก่อสร้าง
คนไทย ส่วนใหญ่จะใช้ไม้สักสมัยก่อนไม้สักมีมากหาง่ายมากทีเดียว ซึ่ง
โดยมีเพื่อนไปด้วย
แสดงว่ามีคุณค่ามากชาวต่างประเทศเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วครับยุโรปต้องสั่งไม้สักจากเรานั้นน่ะ
แต่ระหว่างทางคนร้ายก็ จนเสียชีวิตแต่เพื่อนได้เปิดประตู
ของเรามีไม้สักมากก็ส่วนใช้กับเครื่องไม้สักโดยเฉพาะ
โดย ก่อเหตุคนร้าย
ตั้งแต่ยุคก่อนๆ
วัสดุก่อสร้าง
พระนครศรีอยุธยาทั้งหลาย
ยังไม่ทราบ
ก็ยังใช้เป็นเครื่องไม้สักหมด
ในครั้งนี้
ฉะนั้นเมื่อเก่าไปก็ถอนไปอะไรต่างๆหลักฐานต่างๆก็เลยไม่มีบางครั้งเกิดเพลิงไหม้
บรรพต
แม้แต่ในตัว วัดพระแก้วเรา เดิมครับก็ ทำเป็นเครื่องไม้สักครั้งนั้นน่ะ
เมื่อวัน
ส่วนใหญ่จะทำเป็นเครื่องไม้สักหมด
พฤษภาคมเวลาหกนาฬิกาสามสิบนาทีคนร้ายไม่ทราจำนวน
ซึ่ง ขึ้นมา
มีรถกระบะ
หลังจากก็มามาเปลี่ยนแปลงในยุคหลังๆเท่านั้นเองครับค่อยๆสร้างขึ้นมา
นะใช้อาวุธปืน เอ็ม
มาชดเชย
นายศรีวกา
อันนี้ก็
แจง
แจ้งให้ทราบ
หกปี
แต่
องค์การ
ของเก่าค้นคว้าเราที่เก่ามากจริงๆ
บน ศรี
ที่
อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสหรือว่า
ตำบลพงตึก อยู่กาญจนบุรี
หนึ่งตำบล
พงตึกอ่ะ
พาที่และ
เก่ามาก
อาลี
ยังหาดูได้นะครับข้อมูลหลักฐานต่างๆยังมี
สาครอำเภอศรีสาคร
เพราะว่าส่วนใหญ่จะนิยมใช้เป็น
ได้รับ เหตุเกิดขณะที่นาย
สร้างด้วย
วากายิ
อิฐ แล้วก็เป็นยุคแรกเลยทีเดียวถือว่าเป็นยุคทวารวดี
คนร้ายใช้ปืน เอ็ม สิบหก ยิงถล่ม
ต่อมาก็เป็นเรื่องของโรงสีฝรั่ง
เข้าไปในบ้าน
เราคงจะต้อง
ยิงซ้ำจน
รู้กันอีกหน่อยนะครับเพราะว่าเวลายังมีเหลือ เรื่องที่สามเนี่ยโรงสีฝรั่งหรือโรงสีลม
จนได้รับ
และก็โรงสีไฟ
เกิดแรงไหม้
หลักฐานเก่าแก่เหมือนกัน
สังหารแต่น้ำหนัก
ที่ พบในสมัยพระนารายณ์
เหรียญกรัมหนึ่ง
แล้วก็
ของผิด
เป็นโรงสีลมเป็นกังหันลมสมัยรัชกาลที่สี่ก็มาเป็นโรงสีไฟ
อำเภอ
เมื่อ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง
เจ็ดนาฬิกา
หลักฐานเรื่องโรงสีแบบฝรั่งเก่าแก่ที่สุด พบในหนังสือจดหมายเหตุของลาลูแปงเหมือนกัน
เทพารับแจ้งเหตุ
นะครับหน้าเจ็ดสิบสี่
กระบะยี่ห้ออีซูซุสีน้ำตาล
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเม็ดพืชของประเทศสยามลาลูแปงเขาเป็นข้าราชทูตที่เข้ามายุคนั้นนะครับ
ริมถนนบ้าน
ก็ได้เขียนไว้อีก
หมู่หก
เขากล่าวไว้ว่าในสมัยนั้นพระเจ้าแผ่นดินทรงมีไร่ข้าวโพดสาลีอยู่ด้วยเหมือนกัน
จึงนำกำลังรุดไปตรวจสอบพบ
อาจเป็นเพราะทรงเห็นเป็นของแปลกมากเพราะสมัยก่อนเมืองไทยไม่มีนะ
ทิ้งไว้บริเวณ
รสชาติต่างๆเอามาใช้ทำขนมปัง
พระพันตำรวจเอก
ทำจากแป้งสาลีซึ่งพระนารายณ์ทรงโปรดมากเลยทีเดียว
ความเจ้าของ
เพราะว่าได้เสวยขนมปังแล้วดูแล้วรสชาติดีถูกใจก็เลยเอาข้าวสาลีมาปลูก
ที่ไปเป็นเรื่อง
แล้วก็พระราชทาน
แย้งส่วนตัว
ให้ราชทูตนะครับ
รถวางเพลิงรถยนต์ตามมอเตอร์ไซค์
จะฝาก
บริเวณริม
ไปต่างๆเอาข้าวสวยไปบ้างอะไรบ้าง
พื้นที่
นะครับเพราะว่าข้าวสวยเนี่ยจืด
ตำบล
ก็เลยลอง
เทพาซึ่งเป็น
ลองชิมดูทางด้านข้าวสาลีแล้วก็ทำขนมปังท่านก็ทรงโปรดขนมปังตามประวัติศาสตร์เขียนไว้
บรรทุกความเสียหาย
ส่วนเรื่อง
จาก
ลาลูแปงให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
ซูซูกิ
โรงสีลมว่า ชาวฝรั่งเศสที่อยู่ในประเทศสยามเนี่ยสั่งแป้งสาลีมาจากเมืองสุรัต
เอกวิเชียร
ทั้งๆทที่ใกล้กรุงสยามคือศรีอยุธยา
กับการ
มีโรงสีลมสำหรับบดข้าวสาลีอยู่แห่งหนึ่ง
ไปเยือนหน้า
และที่ใกล้เมืองละโวก็มีอีกแห่งหนึ่ง
กรณี
ดูดิครับเนี่ยข้อมูลที่เขาเขียนไว้แสดงว่าเขาเห็นแล้ว
สภ
เขารู้แล้วเขาเลยเขียนเป็นหลักฐานถ้าถ้าไม่มีเขาแล้วก็เสร็จ
สามร้อยเมตรโดยมีรถ
คำที่ว่าโรงสีลม
โดยมีทางรถไฟขั้นเชื่อว่าคน
นะครับมีข้อมูลว่า
เบี่ยง
ไอ้เจ้าโรงสีลมเนี่ย
ว่าเป็น
ไม่ใช่โรงสีแบบไทย
ความไม่สงบเกิด
และไทยเราปกติก็ไม่ได้ตั้งโรงสีกันอย่างฝรั่ง
ระหว่างการตรวจสอบ
เรานิยมใช้ครกใช้กระเดื่องตำข้าวกินกันเอง นะครับแบบโบราณนะเราจะเห็นลูกอะไรต่างๆเนี่ยถ้าหนังไทยโบราณก็จะเห็นครับใส่ครกแล้วก็ทุบทุบทุบบางทีก็ใส่กระเดื่องแล้วก็ใช้เท้าเหยียบ
ยอ
กดกระเดื่องให้เม็ดข้าวแตกแล้วก็มาฝัดข้าวข้าวเปลือกออกเหลือแต่ข้าว อันนี้ใช้ทำกินกัน
พฤษภา คมราชิต
ดังแต่โบราณดังเช่นหนังสือประชุม
ยนต์ไปงาน
รัชกาลที่สี่ สองพันสี่ร้อยห้า ถึง สองพันสี่ร้อยสิบหนึ่ง
สุวรรณรัตน์
หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
อายุ ห้าสิบหนึ่งปี
ประกาศ
ปลัด
พระราชทานโอวาทแก่ผู้ซื้อข้าว
จังหวัดปัตตานี
ขายข้าวเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด เป็นประกาศที่ สองร้อยห้าสิบสาม กล่าวว่า
จะถึงพระ
แต่ก่อน
สถิงพระจังหวัด
มีโรงสีข้าวสาร อย่างน้อยอยู่ตามบ้านเรือนต่างๆจนในพระบรมราชวังแล้วก็พระราชวังบวรราชวังก็มีกระเดื่องแล้วก็ครกตำข้าวแทบทุกเย่าเรือน
หมู่หนึ่ง
กลางวัน
สมิแลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเบื้องต้นตำรวจยังไม่
กลางวันหรือแล้วให้นายเบามาช่วยกันตำ
ที่
ใช้สากบ้าง
เวลายี่สิบ
ครับ
ห้าสิบ
สองสากบ้างแล้วก็ฝัดเป็นข้าวสารกรอกหม้อทีเดียว อันนี้เป็นคำพูดในสมัยนั้น
อยู่บ้าน
โรงสีลมแบบฝรั่งคงจะสูญหายแล้วก็เสื่อมโทรมไปตั้งแต่ครั้ง
สี่
กรุงศรีอยุธยา
อำเภอไม้แก่
เพราะเป็นเรื่องกิจการที่
และ
เรื่องมาก
มาโนชทองเอียดอายุ
แล้วก็มากกว่าปกติจะต้องทำอะไรเป็นพิธีรีตองกันพอสมควร
สามตำบล
โรงสีแบบฝรั่งมาเริ่มมีอีกครั้งหนึ่งในสมัยรัชกาลที่สี่
บาดเจ็บ
แต่เปลี่ยนมาเป็นแบบโรงสีไฟคือใช้เครื่องจักรกล มาช่วยในการทำงาน
สาเหตุของการ
จากหลักฐานเก่าสุดพบในหนังสือสยามไดเรกทอรี่
จันทร์ที่หก
เมื่อปีคศ
การ
หนึ่งแปดแปดเก้าหรือพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสองของหมอสมิธ ในหนังสือเนี่ย เขาก็สรุปเหตุการณ์
ผู้ช่วยผู้ใหญ่
นะครับเด่นๆของแต่ละเดือนของแต่ละปีต่างๆประมวลไว้
แจ
เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับโรงสีเนี่ยกล่าวไว้ในหน้า ยี่สิบเอ็ด
บ้านโตแล
เหตุการณ์เดือนตุลาคม
บ้านย่อยของบ้านลุโบะซาวอ
นะครับ ฉะนั้น
ตำบลลุม
โรงสีของอเมริกา
บาเจาะ
อเมริกัน
นารา
เริ่มเปิดสีข้าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง
และ
ตุลาคม
ชีวิตค่ะที่สาเหตุ
คศหนึ่งแปดห้าแปด
เหตุเกิด
เท่ากับพศสองสี่ศูนย์หนึ่ง ต่อมาได้ขาย ให้ชาวจีนไป เมื่อปี หนึ่งแปดแปดสี่ ก็คือ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ทราบว่าเป็นโรงสีจักรกล
ฮัลโหล
และก็เป็นโรงแรกที่ได้อาศัยจากหลักฐานหนังสือพระราชหัตถเลขา
แล้วไม่กินแล้ว
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหน้า หกร้อยแปดสิบเอ็ด มีข้อความในพระราชสารถึงประธานาธิบดีอเมริกา เมื่อพศสองพันสี่ร้อยหนึ่งว่า
ทีชนกัน
มีลูกค้า
ซีบี
มีลูกค้าชาวอเมริกาพวกหนึ่งได้เอาเครื่องจักรสีข้าวมาตั้งทำโรงสีข้าวในแขวงกรุงเทพมหานครนี้แห่งหนึ่ง
เจ้า
โรงสีข้าวดังกล่าว
จังทอง
อยู่ที่ปากคลองบางน้ำชน
ชลบุรี
บริเวณถนนตก มีมิสเตอร์เอฟเฟล็ก เป็นผู้จัดการ ข้อสุดท้ายนี้ขอให้อ่านได้จากหนังสือสิ่งแรกในเมืองไทยเล่มที่หนึ่งของสงวน อังคงเรื่องโรงสีไฟ นะครับเป็นข้อมูลต่างๆแล้วก็มีภาพวาดให้ดู
ค่ะเพิ่มเติม ราชบุรียี่สิบสาม
ซึ่ง
ค่ะที่
เป็นข้อมูลที่
ราชบุรีบางเขนซีดีชลขอบคุณค่ะ
หมอสมิธเนี่ย เขา เกิดเมื่อ หก กรกฎาคม สองพันสามร้อยหกสิบสาม แล้วก็ถึงแก่กรรมเมื่อ สิบ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง อายุ แปดสิบเก้า ปี เป็นผู้ทำหนังสือ
ขอบคุณ
สยามไดเรกทอรี่
ชลบุรี
แล้วก็มีภาพถ่ายโปสการ์ดอะไรต่างๆครับเนี่ยมี ในหอสมุดแห่งชาติก็มี
ราชบุรีเจ็ดสามหนึ่ง
อันนี้เป็นข้อมูลที่ ที่ดีนะครับเป็นข้อมูลต่างๆแล้วมีรูปภาพต่างๆส่วนการตำข้าวต่างๆเรายังหาดูได้ครับในต่างจังหวัดก็จะมีส่วนใหญ่เขาจะใช้ เป็นครกไม้ ไม้ใหญ่ๆเลยนะครับ ใช้เจาะมาข้าวเปลือกในใส่แล้วก็ใช้ เป็นกระเดื่องกระทุ้งกระทุ้งลงใช้เหยียบอ่ะแล้วก็ปล่อยลงไปกระแทกไปเพื่อให้ ข้าวเปลือกแตก อันนี้ครับยังมีนะในต่างจังหวัดก็ยังทำกันอยู่ แต่ระยะหลังนี่น้อยแล้วคนโบราณรุ่นรุ่นใหม่นี่คิดว่า
ราชบุรีเจ็ดสาม
เหลือน้อยมากแล้ว
สี่ตั้งแต่วันที่สองจากเดโมบาง
ที่จะทำแบบนี้แต่ดีอย่างนะครับว่า
ขาเข้านี้กัน
คนไทย
ข้อมูลสภาพการจราจรจากเดโมบางแคมุ่งหน้า
มี ความคิด
แคบางแคอย่างตลาด
ว่า ใช้ทำอย่างนี้เนี่ย
ตลาดบางแคมุ่งหน้าเรา
จะแตกเฉพาะ
รถใช้กำลังมากอย่าง
ข้าวไอตัวเปลือกนะครับไอตัวเปลือกมันอ่ะข้าวแตกออกแต่อย่าลืมไหมข้าววิตามินต่างๆเนี่ย คิดดูแล้วกันหลังจากที่คนยุคปัจจุบันมาเรียบร้อยแล้ว เขาทำไมเขาถึงได้ รับประทานข้าวซ้อมมือ ก็คือข้าวที่ตำ แบบนี้ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ก็มาทานเพราะว่าวิตามินมันอยู่ตรงนั้น ถ้าสีออกไปหมดแล้วนะครับไอ้ไก่อะกับหมูอะ ที่เอาไปเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูกินเขาถึงได้อ้วนเขาถึงสมบูรณ์ไงเพราะวิตามินมันไปอยู่ทางนู้นหมด ของเรากินแต่แป้งอย่างเดียวครับ นี่ไงถึงได้ว่าเป็น
หนึ่งสองเจ็ด
ข้อมูลต่างๆที่
เขตพื้นที่
ให้เป็นข้อมูลว่าเออเป็นสิ่งที่ดี
เติม
แถมอีก
คิว
นะครับให้รู้ว่า ไก่งวง ไอ้เจ้าไก่งวงเนี่ย เมืองไทยก็มีเหมือนกัน ครับแป๊บเดียวครับจะหมดละจากหลักฐานเก่าสุดเหมือนกัน ที่สมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับเขาก็ได้เขียนว่าของจดหมายเหตุลาลูแบร์เหมือนกันก็เขียนว่า เกี่ยวกับเรื่องเป็ดไก่ไว้ในข้อสิบห้าว่าเป็ดไก่ ชาวสยามไม่สนใจเลย ครับที่จะตอนไก่ตัวผู้ไว้เลี้ยงเพื่อให้อ้วนเพื่อใช้ทำเป็นอาหารบริโภค เขามีแต่แม่ไก่อยู่สองพันเอาไว้กัน กับของเราอีกพันหนึ่ง มีหงอนสีดำแต่เนื้อและไก่ดำเนี้ย เมื่อสุกแล้วรสชาติสีสันเหมือนกับไก่ขาวทุกอย่างไม่ผิดแผกต่างกันตรงไหนเลย นะครับ มาดว่า ผู้ที่กล่าวว่าไก่ดำนั้นมีรสชาติโอชากับไก่ขาวก็ตาม ส่วนเป็ดนั้นมีเป็นอันมากรสชาติดีกว่าเสียด้วยซ้ำ แต่กล่าวกันว่าเนื้อเป็ด นั้นทำให้เกิดโรคหิด โรคคันได้ง่าย ส่วนไก่งวง เรา ได้มาจากประเทศอินเดียแถบ ตะวันตกไก่ชนิดนี้ หา หามีในกรุงสยามไม่เห็นไหมครับก็เนี่ย เข้ามาในยุคสมเด็จพระนารายณ์นี่เองเป็นไก่งวงอันนี้ก็เป็นข้อมูล ให้เล่าให้ฟังครับว่า เป็น ข้อมูลเก่าแก่ที่เออดีเหมือนกันนะครับเป็นประโยชน์อันนี้ก็เป็นเรื่องก็คงจะจบ ข้อความแรกมีในสยามนะครับของคุณอเนก นาวิกมูล นะครับซึ่งเราก็ได้รับความรู้พอสมควร ต้องขอบคุณณที่นี้